น้ำมันไงเขาก็เฮ็ด
ยากมองไหน
โทรศัพท์ไปเข้าเดียวเดียวตัว
โทรศัพท์ยังไง
เนี่ย
นี่ท่านโบราณโบราณมันก็มีโทรศัพท์
อ๋อ ใช่นกพิราบก็ได้
ฮะ
ใช่นกพิราบ
เสียใจ
นี่อย่าง
ลาบกินบางแรกเรากับอาจารย์แดง
ตายเนี่ยพระกันกินฮอดแมว
นกพิราบก็ได้กินแมว
ฮะ
กินนกพิราบก็ได้กินแมว
อะไรกินฮอดแมวฮอด
โอ้ยเจ้าก็พากันต่อปากต่อควนกันเพชรอย่างน้อง
ต่อปากต่อฟาง
คนเลิศกันที่หนีมันเจ้านี่เนาะเฮ็ดตามคำสั่งเป็นหนังขบวน
เออ
เห็นพระองค์เสงอสง่าชื่อแล้วก็ดอกเลย
มันจะแห้งห้อนแห้งเอา ส่วนธิดาสาวของแม่นี่นะ
ก็จะไปตลาด
เป็นจะไหนที่จะมา
เพคะเสด็จแม่
ว่าคือจะได้คู่คล้องในบ่ลูกเออ
เออ
ส่วนลูกนั้นยังบ่ทันเคยเห็นชายใดที่มาถูกตาตรงใจเลย ลูกยังบ่ทันอยากได้ดอกเพคะเสด็จแม่
เรียกไรเด้อจะมาหาว่าได้เดี๋ยวครูก้องผู้ใต้หายากคือมือ
อ้าว ผู้ใส่เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เป็นยังจะค่อยสิหาว่าไหน
หาว่าได้ตัวหลวนรอของก็มีผัวเหมือนไหม
โอ้ย คุณอ้วน
เด้อ
มันตามยุคตามสมัย
โอ้อยู่นี่ผู้ใส่เอากันเต็มนี้
โอ๊ย
จักสิล่วงสิเลยไปหยัง ไปที่ไหน
เรียกว่าไม่ คือกล่องขวาหนูนะ
แก่ใคร เฮ้ยลูกเจ้าไปท่าแต่ในพ่อของเจ้าก็คุณอ้วน
เพคะเสด็จแม่
ให้ลูกอ่ะ
มือกีตาร์จอกแล้ว อะไรล่ะ
สวัสดีพี่น้องพ่อกับแม่ทั้งหลาย ตลอดใช้หญิงสาวเบาพนมฟัง เมื่อนี้มากันแน่ขอคุณแฟนพี่น้องมา ทั้งไก่และไก่ได้มาเล่นอังอ่อน พวงพี่น้องให้ก็ว่าอยากพอ หมอลำซาเสียงดัง ไฟถาฟังเด้อลูก ว่าที่มาถึงแล้ว
ว่างในหญิง
ไม่รู้นี่ยังแล้วไว้ฟังไปยามมา ง่าย หามันเห็นตอนหาย มันย้ายเรื่อง แม่นต้องไปเด้อ พี่น้อง